เฟรนคราฟ Official
โอเคครับก็สวัสดีครับผมซาบอน
เฮ้ยทุกคน ผมผมไม่ทันได้เปิดคลิปเลยทุกคน
ในวันนี้ผมจะมา
เฮ้ย
เอ่อสวมบทบาทเป็น
เออ
เอสพี
เป็นเอฟ
ดี
พี ดี เยสไปว่ะทุกคนแบบสไปซ์ไซเดอร์ทุกคนคลิปที่แล้วผมไปเจอพี่แป้งกันทุกคนแต่ไม่เจอสไปซ์ทุกคนโอ้โห
Spike ใช่ปะ ครับ ชื่อช่องเขา นั่นแหละ
ชึบชึบชึบ
เอาเป็นว่าผมจะเป็นสไปซ์
เอสพีดีว่ะ
วันหนึ่ง
เอส พี ดี ทุกคนโอ้โหวันนี้
เอสพีดี
วันนี้เขามาแบบคนเดียวเฉิดฉายคนเดียวเลยวะผู้มีแต่ให้เยเคเนี่ยโอ้โห
ผู้ ที่มีแต่ให้ ช่องที่ให้อันดับหนึ่ง
เดี๋ยวนี้พี่สปอนอาจจะพูดไม่เก่งนะทุกคนแต่วันนี้เขาจะมาทำคลิปแบบว่าโย่แบบจิกกี้ทุกคนก็วันนี้ผมจะแปลงร่างเป็นน้องปิกาจูไว้ทุกคน
โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าอุ้ย น่าอะไรเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเป็นคนใจดีเนี่ย
ดูดิแปลงร่างเป็นน้องปิกาจูสุดสวย
เราก็ต้องมีของที่จะให้ถูกปะ
ใช่มันมีของที่จะให้ไว้ทุกคนโอ้โห
เพราะฉะนั้น เราก็ต้องหาของก่อน
โอ้โหหาของกันหมดทุกคนผมจะทำการแบบว่า
ก็เริ่มจากการเอาของในกล่องนี้เลยละกัน
แล้วขำหมดเลยคนเดียวทุกคน
อุ้ยตัวอะไรวะ
ผมให้แบบอันนี้มาแล้วกันทุกคนชึบแล้วก็แบบเอา
อุ้ย
creeper หย่อนไปสักตัวนี้
มันโกรธเหรอ
ชึบ
ขอโทษ
อะไรตัวอะไรมันโกรธพี่สบอลอ่ะอุ้ยเจอเจอ
แย่ละโดนไล่
creeper festival ว่ะทุกคน
อุ้ย อะไร
เฮ้ยอะไรวะ
โดนเลยเนี่ยโอ้โห
เจอ creeper festival ไปดีทุกคนโอ้โหเป็น creeper ที่แบบมามาวันวันคริสต์มาสทุกคนงงปะเออแบบคลิป creeper วันคริสต์มาสนะทุกคนชึบ
แย่แล้ว อุ้ย มี creeper ด้วย อุ้ย
ปุ้มโอ้โหโอ้โห
อะไรอะ creeper ระเบิดเป็นพลุอุ้ยเอ้ามาจากไหนวะ
ตูม ทุกคนเออแบบผู้ให้โน้ตหนึ่งก็โดนผมเป็นทุกคนโอ้โหจังหวะนี้แหละเดี๋ยวผมจะทำการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบนี่
อุ้ย นี่อะไรอะ กวางเรนเดียร์
จบปะนี่ทุกคน
ใส่กรอบเพชรด้วย
ผมทำแบบผมทำให้มันเป็นอันนี้นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ๋ออุ้ยโอ้ snowman เฮ้ย snowman ปลาใส่อะ
ให้มันเป็นโลกของอะเนี่ยชึบชึบชึบโอ้โห
โอ
แก้
จะไฟเหรออุ้ย
เป็นใครแกเป็นใคร
แกเป็นใคร
โหนี่ผมผมขี่กวางเรนเดียร์วะทุกคนโอ้โห
เอ่อผมไม่รู้ครับผมหลงทางมา
วัด
แล้วก็กำลังโดน snowman ไล่ตี
เอส พี ดี หรอ
อะไรเนี่ย
เฮ้ย เอฟ ซี yes เอฟ พี ดี เหรอ เอฟซี
จะไฟเหรอ
ทุกคนดูดิมันจะเป็นโอ้โหพี่จะมาอาจจะพูดแบบเบาๆนิดหน่อยทุกคนแบบชึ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 บโอ้โหชึบชึบโอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแบบว่าโยกอะนะ
อุ้ยอ๋อ ขอบคุณที่ช่วยนะ
ชึบชึบโอ้โห เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคน
เอฟ ซี
โอ้โอ้โห
เอฟ ซี อ๋ออ๋อคือรู้จักอุ๊ยโห
ชึบ ใช่
ฟ้าผ่าเฉย
ใช่
โอ้โห
เรารู้จัก
อ๋อคือรู้จักผมด้วยเหรอ
ใช่เรารู้จักทุกคนโอ้โหเดี๋ยวผมพาไปขี่กวางเรนเดียร์อุ้ยอุ้ยขอขออนุญาตเลย
ว้าว สุดยอดไปเลย แต่โอ้โหมันจะตามไม่เลิกเลยใช่ไหมเนี่ย
โหเราช่วยไหมไปไปเขียนไงวะทุกคน
แย่ละ
เราช่วยไหมไปโอ้โหชึบชึบ
โอ้ย
เราอายุเท่ากัน
อุ๊ย
เรียก
ก็ดีเลย โอโอเค
เพื่อนนะ เรียกเพื่อนนะทุกคนโอ้โหชึบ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 
อ้อ อะไรวะเนี่ย
ขี่
เวียนหัวหมดแล้ว โดนอะไรเยอะแยะนี่
ขี่กวางไป หนีไปก่อน ขี่กวางไปหนีไปก่อนทุกคนนี่นี่นี่
แล้วจะเอาของขวัญมาให้เหรอ
ชึบชึบหนีหนีกวางไปทุกคนเอาเอาอะไรวะ
อุ๊ย โอ้โฮ
ชึบชึบชึบเอาเดี๋ยวผมแบบ
แม่ง ในของขวัญมีระเบิด
อืมปุ๊บนี่ทุกคนนี่นี่นี่ หนีไปก่อนหนีไปก่อนทุกคนนี่นี่ผมให้เขาหนีไปก่อนนะทุกคนฟึบฟึบเอ้ยนี่ไงวางกวางเรนเดียร์
โอ้โฮกวางเรนเดียร์บินได้
ใช่กวางเรนเดียร์บินได้ทุกคนโอ้โหผมกินนี้นี่มันคืออะไรวะผมไม่ไม่บวกอะไรทุกคนโอ้โหอือหืออือหือโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมจะทำอะไรดีวะทุกคนผมจะช่วยพี่ซาบอนแล้วกันทุกคนช่วยสไปเอสพีดีชึบเอิบนี่ไง
โอ้สุดยอดไปเลย ว้าว ไม่งั้นเราก็ รอดแล้วสิ โอ้ขอบคุณมากเลยเมื่อกี้ใครก็ไม่รู้
นี่ทุกคน เราคือ
หือ อะไรเนี่ย
ปิก้า เราคือปิก้าปิก้าโอ้โหปิกาจูเองทุกคนโอ้โห
เราคือปิก้าปิก้า
ชึบ ชึบโอ้โหโอ้โหนักมวยเหรอวะ
โอ้โฮ มันมาอีกแล้ว
นักมวยมวยไทยเหรอ
ทำไมมันเยอะจังอะ
มวยไทย นี่เอานี่ไปเอานี่ไปเอ้ยเอาเอานี่ไปดีกว่าชุดชุดนี้เหรอทุกคน
อะไรเนี่ยให้เราไว้ป้องกันตัวเหรอ
ใช่แล้วทุกคนให้ไปป้องกันตัวนะโอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่าเอาตัวอันนี้มาด้วยแล้วกันชึบชึบชึบ
โอ้โฮ โอ้โฮ เคยเป็นแต่ผู้ให้ ตอนนี้เป็นผู้รับแล้ว รู้สึกดีมากเลยนะเนี่ย
เออ คือเป็นแต่ผู้ให้ตอนนี้เป็นผู้รับแล้วทุกคนโอ้โหโคตรแบบโคตรจิกา
อื้อฮือ
นี่ทุกคนผมต้องให้ของพี่เขาไปก่อนนะทุกคนแล้วก็เอา
มันก็เยอะไปไหมเนี่ย ไอ้ Snowman เนี่ย หือ
เอาแท่งแท่งบิสกิตมานะทุกคนแท่งเขาเรียกว่าแท่งแท่งอะไรแท่งแบบเยี่ยวอะนะนี่น้ำตาลทุกคนแท่งน้ำตาลแท่งน้ำตาลโอ้โห
อุ๊ยมันเยอะจังวะ
ว่าไหนแล้วอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโห เอานี่ไปเพื่อน เพื่อนรักทุกคนเอานี่ไปเพื่อนรักชึบชึบ
อ๋อ เพื่อนรักด้วย
นี่นี่นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นี่นี่โอ้โหมันคือ
มันคืออะไรน่ะ
snowball แบบ แบบพิเศษไว้ทุกคนมันคือ snowball แบบพิเศษอะ ของ rare เราเติม
อ๋อ
มา
ปาแล้วฟ้าผ่า อื้อฮือ
เราเติมมาพันห้า เราเติมมาพันห้าโอ้โหนี่
อื้อฮือนี่ไง
ของเลยเราเติมมาพันห้าทุกคนโอ้โหแบบว่าของเติมประจำเซิร์ฟอะ
อ๋อเติมมาพันห้า
เออจริงชึบโอ้โห
คือเติมได้ด้วยเหรอ?
โอ้โหชึบชึบชึบโอ้โหเออนี่ตายตายทุกคนตายตายโอ้โหผมทำทำกันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพาพี่สบอลมาตรงแถวนี้แล้วกันทุกคนชึบยิงเป็ดตายหาไปก่อน
อืม นี่ไง
ชึบชึบเดี๋ยวหน้ามันจะมีอะไรให้พี่ซาบอนอีกดีว่า
Snowman เหรอ
เอิมพาพี่ซาบอนไปขี่รถรถเลื่อนอุ้ยโอ้โหโอ้แต่มันแบบว่า
เอานี่ไป เอานี่ไปอะ เอานี่ไป
มัน มันมืดมากเลยว่ะทุกคนมัน distance ต่ำมากเลยเพราะว่ามันเป็นแบบ snowman อะ snowball อะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะมันเป็น snowball นะทุกคนมันเลยแบบเนื้อที่ต่ำต้อยอ่ะอืม
โดนอะไรวะเนี่ยทำไมมันมึน โอ้โอ้โฮติด slow อีก
ชึบชึบโอ้โห ไป
อ้อ
ขี่รถเลื่อน เล่นไหม ไปขี่รถเลื่อนเล่นไหม
ไปขี่รถเลื่อนเล่นกันไหม
ชึบนี่ทุกคนนี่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 โอ้โห
รถเลื่อนเหรอ เฮ้ย โอ้ มันมาอีกอะ
เราเสกได้ เราเพื่อน
อืม
ซานต้า เราเสกได้แล้วเพื่อนซานต้าทุกคน
ใช่เราเสกได้
นี่นี่นี่
เพื่อนซานต้าเหรอเฮ้ย
นี่นี่ใช่ใช่โอ้โห
ไปเลย
ฟื้นฟื้นโอ้โหดูดิโอ้โหโคตรเร็วอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห
รถรถเลื่อนมันเลื่อนยังไงวะเนี่ยเรนเดียร์ก็ไม่มี
รถเลื่อนรถเลื่อนเรนเดียร์ก็ไม่มีโอ้โหเรนเดียร์ยากจนอ่ะฉบับยากจนยากไร้อะไรเงี้ยอืมชิบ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 เดี๋ยวนะทุกคนปุ๊บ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 โอ้โห
โอ้โหทำไม snowman มันเยอะจังเลยอ่ะ
snowman เยอะจริงทุกคนมันเป็นแบบดินแดนเกิด snowman อ่ะเดี๋ยวผมพาไปไกลๆแล้วกันทุกคนอืม
อุ้ยฟ้าผ่า
ชิบชิบไปไหนดีวะทุกคน วิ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 
อุ้ย
วิวิวิตรงนี้แล้วกันแล้วก็แบบว่าอืมนี่ดาบดาบแรไปเลยทุกคน ดาบแรอืม แก อยากทำอะไรไหม แกอยากทำอะไรไหม
อยากทำอะไรไหมเหรอ
ผมจะให้เขาแบบตีกับ monster นะทุกคน
ตอนนี้ขอรอดจากฝูง monster พวกนี้ก่อนเถอะ
โหชิบชิบชิบนี่ทุกคนนี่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 
โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว
นี่นี่นี่โอ้โหแบบทดสอบทุกคนมันคือแบบทดสอบแบบวายร้ายอ่ะแบบทดสอบวายร้ายที่เขาทำกันอ่ะแบบ ใครซิกมาสุกมสุกมดีก่อนคนชนะอะไรเงี้ยอืม
ไม่จะตาย
ชึบ อืมนี่ทุกคนเออตายไหมตายไหมตายไหมโอ้โห
อุ้ย
โอ้โอ้
อุ้ยทำไมมอนมันเยอะขึ้นเรื่อย
โอ้ มันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอโอ้ยผมพาพี่ตะบอลมาตรงนี้แล้วกันชึบโอ้โห แล้วก็แบบอันนี้ไป เอานี่ไป
ๆอุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ซานต้าให้มาเอานี่ไปซานต้าให้มาทุกคน
อุ้ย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 
โอ้โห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 ตะลุมบอลดาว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 เดสกิดง
อุ้ย ซันต้าให้ให้อะไร
ซานต้าให้มาโอ้โหดูเหมือนว่ามันไม่ได้ลงมอดนะไม่ได้ทุกคนไม่เป็นไรเอ้ยนี่ไงนี่ไง มันเป็นมดเว้ยทุกคนมันเป็นมดนี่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 
ตัวอะไรอ่ะอ๋อ
ชิบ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 โอ้โหโอ้โห
อะไรวะน่ะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่มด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 กัดนะมดกัดนะ นี่ไงล่ะทุกคนนี่ยังไงล่ะอุ้ยโดนมดกัดไปดิทุกคนพี่ตะบอลโดนมดกัดทุกคนโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห มันคืออะไรอ่ะ
โดนมดกัดเด้อ
โดนซอมบี้ตีด้วยน่ะอืม มันคือดินแดนแห่งมหัศจรรย์นะทุกคนแบบว่ามีมดมีอะไรเต็มหมดเลยนะทุกคนโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เท่านี้แล้วกันใครที่ชอบพี่สบอนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่สไปซ์เออบัตบัตสบอนสไปซ์ก็ใครอยากคลิปหน้าอยากให้แบบอยากให้ผมไปไปแบบ
อุ๊ยมดมาจากไหนเยอะวะ
ไปแกล้งยูทูบเบอร์คนไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมเดี๋ยวผมแบบ
อี
ขอปล่อยมดให้พี่สบอนแบบกลัวซะหน่อยกันแกล้งวันนี้แกล้ง เอฟ พี ดี ทุกคน เอฟ พี ดีผู้ให้โน้นหนึ่งอ่ะมาโดนช่วยโน้นหนึ่งอ่ะโดนคนช่วยโน้นหนึ่ง
เออเออ ทำไมขึ้นไม่ได้วะ
แบบแกล้งไงทุกคนโอ้โห
เฮ้ย
นี่เอ๊บอือ
โอ้ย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 มดกัด
ชึบชึบดูโคตรเยอะ มดกัดมดมดตัวน้อยต่อยจุดป่องเห็นนะปุ๊บปุ๊บ
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
โอ้โหโหโหนี่ผมช่วยเขาแล้วกันทุกคนอือ นี่เอาไปเออทุกคนโอ้โห
อ๋อ
อืมเอ่ม
อะไรอะพระเจ้าลงโทษเหรอ
ไป
เอิ่ม
ตี
เอิ่มเอิ่ม
มังไหม
ทำไมมันเยอะอย่างนี้ล่ะ
ไปตีมังไหม
ไปตีมังไหม
ชึบชึบไปตีมัง
เอาตรงนี้ให้รอดก่อนเถอะก่อนที่จะไปตีมังอะ
มังกรทุกคน นี่ทุกคนนี่พามานี่เลยแล้วกัน
จะ ฮะ
เอ่ม
ทำไมมาอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ย
ซอกโจซอกแจซอกโจนะ
อุ๊ยตกใจโทษที ขอโทษ อุ๊ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
<chuckles> โอ้โฮ มีการตี หนึ่ง ทีแล้วหันหน้าหนีด้วยนะ
มันต้องใส่อันนี้ต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรวะ cobblestone อ่ะ
อะไรอะ
ไม่ glowstone อ่ะ
อุ๊ย มันมาอีกแล้วอะ
โอ้นี่นี่เองทุกคน
มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
โอ้โห โอ้โห นี่ทุกคนเดี๋ยวผมพาเขาไปแบบ
เฮ้ย แล้วระเบิดหมู่บ้านทำไมน่ะ
ไปมังกรแล้วทุกคนไปพาไปมังกรเนี่ยทุกคนเอ่อมังกรมังกร
อ๋อ
มังกรเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ jellyfish
อุ๊ย
มันมันคือแบบเขาเรียกว่าอะไร
โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
แมงกะพรุนทุกคน
ทำไมมันเยอะอย่างงี้วะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปนี่
ทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้จริงเหรอวะนี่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 ปุ๊บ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 โอ้โห
อะไรอะ เฮ้ย เอามาวางได้งี้เลยเหรอ?
นี่ทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลยไปเลยไปเลยส่วนอันนี้ก็คือแบบ
ไปเลยแล้วกันที่นี่มันโหดร้ายไปนู่นดีกว่า
snow อ่ะนะแบบ snowman พิกกี้อ่ะ เอิมชึบชึบผมจะตอบเป็นเป็นคนตอบมาให้แล้วกันทุกคนชึบชึบโอ้โห
อ้าว มันยังจะมา
นี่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 ประมาณนี้เลยทุกคนปุ๊บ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 นี่ไงดีเอ็นมาแล้วทุกคน ชึบชึบผมจะแบบทำงานแบบว่า
โอ้โฮ
ล่ออ่ะเขาเรียกว่าล่อล่อแบบล่อมาตรงเนี้ยทุกคนแล้วก็แบบระเบิดทีเดียวทุกคนชึบงงไหมแบบ
ทำทางให้เรียบร้อยเลย การเป็นผู้รับนี่มันก็รู้สึกดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
อุ๊ย แล้วมันอะไรเยอะแยะวะไอ้
โอ้โหนี่โคตรน่ากลัว
อื้อฮือ
โอ้โหหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี
มังกร Where is the มังกร
่ โอ้เดี๋ยวผมจะเอาปืนนี้ไปยิงพวกนี้ก่อนแล้วกันทุกคนปุ๊บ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 เพื่อเป็นการช่วยพี่ซาบอนแบบสุดขีดนะทุกคน โอ้โห โอ้โห
อืม
อืมปืนนี้แล้วกันทุกคน
ห้าวเหรอ Snowman Snowman เหรอ
เอ อนี่ตายไปอึ๊บอึ๊บอีกตัวนึง
One hit ไปดิ
เอ อนี่ไงทุกคนถือถ้าดูเหมือนว่ามันจะแบบมันจะมาตรงกลางนะทุกคนผมผมจะให้พี่ซาบอนเขาตีเองนะทุกคนเดี๋ยวผมช่วยนี่ก่อนทุกคนนี่นี่มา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  ชึบเออนี่ไงหายไปแถบๆทุกคนนี่ไง
บล็อกอะไรอะ
ตายนะระวังตายนะพี่ซาบอน
ทำไมมันระเบิดวะ
โอ้โหมันเป็นบล็อกระเบิดยังไงล่ะโอ้โห เป็นการล่อล่ออันนี้มาไว้ทุกคนโอ้โห ตีเสร็จ เรา ก็ไปละนะ อีอีตีเสร็จแล้วก็ไปนะอีทุกคนปุ๊บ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 นี่เอานี่ไปทุกคนให้พี่สบอลเอาปืนไปยิงแล้วกันทุกคน
อ๋อ โอเคได้เลยได้เลย อะไรอะ
ผมจะให้มา
บาซูก้าเหรอ
บุ้มโอ้โห บาซูก้าผู้โกหกสัตว์เป็นกับบาซูก้าแล้วก็มีหนึ่งแบบไปกำกับไปที่หน้า นี่ไงนี่ไงโอ้โห นี่ไงนี่ไง โอ้โห โอ้โหไม่ตายเหรอวะ เอิม เอิมชักกูยีซูดิกูลาไกดีโหมังกรแม่งแบบถึกมากเลยทุกคนโอ้โหชึบชึบชึบเอ้าพี่สบอลตายเหรอวะ
เออตาย แย่แล้ว
นี่ไงเออชึบชึบเดี๋ยวผมจะทำการแบบว่าเอามีดมีดมหาปลัยไปฆ่ามันเลยแล้วกันทุกคนโอ้โห
อ้าว เดี๋ยวมังกร
จังหวะนี้มันต้องโดนมีดพัน damage อึ๊บอึ๊บเอาโดนไหมเออนี่ทุกคนโอ้โห เราไป ก่อนนะ เรารีบไป
เฮ้ย มังกรตายแล้ว
เราไปก่อนนะเรารีบไปซักผ้าโอ้โห
เย
บ้ อกลาไหมอืม เอ้าแล้วเขากลับไปแล้วทุกคนผมจะดึงเขามาใหม่นะทุกคน
โอเค งั้นบายบายนะขอบคุณที่มาช่วย
ชึบ เธอ อยู่นี่ก่อน
ใจดีมากเลยนะเนี่ย
ต้องให้เราไปก่อน ถึงจะ ลงไปได้
อ๋อโอเคโอเค
ทุกคน ชึบชึบ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เราไปแล้วนะ เราไปแล้วนะปุ๊บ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 
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 เอา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วจ้าวู้ฮู้ทุกคนแล้วสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมสำหรับวันนี้ก็จบละอืม
เฮ้ยกลับไงอะ เอ้า